สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้า electrolux มาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้อาการก็คือ เครื่องทำงานปกติแต่ไม่มีความร้อนเลยนะครับ
เขาบอกว่าเปิดปิดยากอะไรใช่ไหมตอนแรกบอก อืม
ถ้าหากให้เดาเบื้องต้นหรือจะเรียกว่าวิเคราะห์ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะพุ่งไปที่ ตัว IGBT นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าตัว IGBT นี้อยู่ตรงไหน แล้ววัดในปริ้น ขณะที่ยังไม่ถอดเป็นยังไง เมื่อถอดออกมาแล้ววัดจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ปกติ2 นาทีมันก็เดือดละ
โอ้โห
ก้าวไกลจะได้เสียงข้างมาก แต่ใครจะไปรู้นะครับว่าพรรคที่ได้เสียงรองมาอย่างเพื่อไทยเขาจะเจรจาได้หรือเปล่า
ดึงแสดง
ไม่อาจารย์
เพราะว่าเรื่องของมาตรา 112 นั้นแม้ว่า
มันมีเขี้ยวมันอยู่
เหรอ
นี่ไง
เช้าวันนี้
อ๋อรุ่นใหม่
มันต้อง
ค่ายของ
แล้วตัวนี้
ใช่เนี่ยอาจารย์ไหม
ค่ายสื่อใหญ่ค่ายนะครับรายงานว่า
มันต้องดึงขึ้นมาก่อนด้วย อาจารย์ถึงจะสไลด์ได้
จะ
นี่ไงเนี่ย
การให้สัตยาบันกัน
เนี่ย
นะครับเราจะแถลงกัน 10
อ๋อ
ที่แทงนี้ยกขึ้นแล้วก็ดึงออก
โมงเช้าวันนี้เนี่ย นะก็ในสัตยาบันเนี่ยจะไม่มีเนื้อหาว่าเห็นควรมีการแก้ไขมาตรา
อ๋อโอเค
112 ก็ตามนะแต่ว่าก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่า
อ่ะผมสลับแล้วนะ
เราก็พุ่งมาที่ IGBT เลยนะครับ โดยการวัดคร่าวๆในแผ่นปริ้นดูก่อน
ขึ้น
อันนี้
emitter collector
collector กับ emitter มันจะขึ้น
ใช่ คราวนี้เอา
ใช้สายสีดำจับที่ gate และก็ใช้สายสีแดงจับ
ขึ้น
วัด gate เป็นหลัก
ที่ emitter เข็ม emitter ขึ้น
ใช่
แล้วย้ายสายสีแดงมาวัดที่
ขึ้นไหม
collector เข็มไม่ขึ้น แล้วสลับ
กับ collector ไม่ขึ้น gate
อืม
เปลี่ยนเป็นสายสีแดงจับที่ gate
กับ emitter ขึ้น
ใช่
สายสีดำจับที่
ซ้าย
emitter เข็มขึ้น
gate กับ emitter
ย้ายสายสีดำมาจับที่ collector
collector ก็ขึ้น
เข็มขึ้น
โอเคงั้นเดี๋ยวถอดออกมาอาจารย์มาไว้ข้างนอกถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ก็ลองดูว่าหายไหม
ถอดมาวัดข้างนอกดูกันนี้
อืม
อันนี้เป็นซิลิโคน
อืม
ณปีที่แล้ว ปี
ครับ
65มันยังมีโควิดอยู่ยอดขายมันยังแรง
ยังไม่ขึ้น
ในบั้นปลายอะนะเพราะถ้าเอาปีนี้ไปเปรียบเทียบมันก็ยิ่งตกลงไปเรื่อยๆอะ จนกว่าจะปีถึงปี
ขึ้น
ขึ้น
67อ่ะ มันจะเป็นยอดขาย เท่ากับปี
gate emitter ขึ้น
เกจ emitter ขึ้น
66แล้วมันถึงจะ sustainable
gate collector ไม่ขึ้น
นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอันเนี้ย
เดี๋ยวผมสับสายนะ
ก็น่าจะให้กำลังใจกันเลยนะครับสำหรับผู้ที่ติดอยู่หนักๆเนี่ยให้กำลังใจกันแล้วกันแล้วก็ลองนะครับอย่าเพิ่งท้อถอยนะ
ผมจะลองสับ gate emitter ขึ้น
ก็อย่างที่บอกนะก็คุยคุณสุเชษฐ์แล้วให้คุณสุเชษฐ์หาทางปรับพอร์ตให้
เหมือนกัน
นะครับหรือถ้าไม่เชื่อใจคุณสุเชษฐ์ครับถ้าหน้ากลับมาคุยครับครับ
ดูแล้วคือน่าจะเสีย
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ KSL นะครับ
คือ collector emitter เนี่ยปกติ
ก็ก่อนที่จะไปหุ้นกันมาแจกบัตร
แต่ว่า ที่ผิดปกติคือ gate กับ
งานวิ่ง
คือตัว gate
emitter
Bangkok Double Beach Run
ใช่ gate emitter
2023
ก็เรียก
gate
ก่อนดีกว่านะครับ
มันรั่ว
collector
ก็จะแจกบัตร
มันรั่วถ้ารั่วก็คือ
นะครับให้กับผู้ฟัง
ก็อย่างที่อาจารย์อธิบายมัน
นี่แหละ
นะใน
ลงไปในกาว
ครับ
รายการงานวิ่ง Bangkok Double Beach Run
ถ้าเปลี่ยนก็น่าจะ หาย
เบอร์อะไร
คิดว่า เดี๋ยวผมดู
2023 นะครับเรามี fun run 5 กิโลเมตรนะครับก็กติกาการร่วมสนุกในการ
20 PR5
ขอรับบัตรนะครับก็เข้ามาที่หน้า Facebook
S20 S20 PR5
Fanpage ของ
ทดสอบของใหม่ก่อนใส่ ต้องวัดทุกครั้งนะ มือจับเลยจับแบบตะเกียบไม่ได้นะมือ
อันนี้ขึ้นใช่ไหม ตะกี้ไม่ขึ้น
อันดับแรกเนี่ย
อันนี้ไม่ขึ้น
ขาเกตวัดกับขาอะไรก็จะไม่ขึ้นนะ แล้วก็ใช้วิธีนี้
คราวนี้ผมมาลองขาเกตนะครับ ขาเกต ไม่ขึ้น
เกต สายดำจับเกตแดงจับไม่ขึ้น
ลองสับดู
พอเปลี่ยนสายก็จะไม่ขึ้นเหมือนกัน จะไม่ขึ้นเลย
แต่ถ้าเป็น
วัด C กับ E สลับ จะขึ้นที แล้วก็พอสลับอีกทีก็จะไม่ขึ้น ก็ดูมีเกตดีนะ
เดี๋ยวผมจะถอดนี่มาใส่เนี่ยให้ดำๆเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าถอดได้ไหมเดี๋ยวลอง
ได้ รูดออกมาได้เลย อย่าใส่เยอะนะเยิ้ม
ไม่เยอะครับอาจารย์เดี๋ยวเกี่ยว
<laughs> พอแล้ว ประมาณหัวไม่ขีดหนึ่งอ่ะ
ใช่อะไรเกี่ยวใช้นิ้วเลยนะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกอย่างนั้นไม่ต้องเดี๋ยวบีบไปเดี๋ยวมันเยิ้มมา มันเป็นวิธีใส่ IGBT ต้องดัดขาให้ได้ไซส์ก่อนนะ แต่ระยะ ไม่มีแผ่นอะไรรองท้องไว้นะครับไม่มีฉนวนเมกา ยึดติดกับอลูมิเนียมระบายความร้อนเลย แน่นนะให้แน่นๆเลยนะปึ๊กเลยนะ อันนี้ต้องยึดแน่นๆเพราะว่ามันจะได้ระบายความร้อนได้ดี ใส่ข้างล่างก่อน พี่ต้องสอดเข้าอย่างเงี้ย
ถอดแล้วก็ทัน ไม่เข้าเนี่ย
อันนี้มันไม่เข้านะ พี่ต้องสอดเดินนี้ก่อน
โอเค
สอดเข้าอย่างเงี้ย สอดให้มันเข้าล็อกข้างล่าง นี่เข้าแล้วนะ
เข้าแล้วเข้า
มีน็อตยึดตัวเดียว
ครับตัวเดียว ตัวนี้ตัวเดียวเองกัน
นี่จะเป็นพัดลมนะ สาย AC LN นี่เป็นคีย์สวิตช์ด้านหน้าปุ่ม control สั่งงาน ขั้วไม่เหมือนกันหรอกไม่เท่ากันใส่ง่าย นั่นเป็นขั้วพัดลม ใส่พัดลมก็เสียบจึ๊กเข้าไป
ตรงนี้ด้วย
อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิ
อ๋อโอเคครับ
นี่เวลาใส่ก็วางลงไปเลยนะมันจะมีร่องล็อกตรงนี้นะ สองด้านนี้ วางให้ตรงก็ลงไปแล้วไม่มีน็อตยึดนะ นี่ อันนี้ก็เอาซิลิโคนทาด้วยนะ อันนี้มันหลุดหายไป เป็นตัวเอาความร้อนจากหน้าเตาลงมาหาเซ็นเซอร์นะสวัสดีครับ ยึดน็อตเลยมั่นใจ
คิดว่าน่าจะเสียตัวนั้นตัวเดียว
ไม่ต้องบิดแรงมากหรอก <coughs> เดี๋ยวพลาสติกมันจะหวาน ไม่เสียบดูล่ะ
จะเสียบดู
เสียบไฟดูก่อน
เสียบไปนะจ๊ะนะ
ครับ วางลงไปเลย
เอาเป็นอย่างเงี้ย
electrolux มันวางปุ๊บมันจะเข้าล็อกเลย ทดสอบ <coughs> ตั้งเวลาที่ไม่ได้ตั้งเวลานะ
ไม่ได้ตั้งอะไรเลยครับ
กด power แล้วก็กดเครื่องหมายบวก
ลอง
<coughs> ถ้านั้นก็จะเพิ่มเป็น 1,800 2,000 สูงสุด
โอ
2,000 วัตต์
้
วัตต์สูงสุด 2,000 วัตต์ ถ้าเราเปิดเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,600 นะ
อืม
นี่เราก็ลด อุณหภูมิเอา ลองต้มสัก10 นาที
ต้องรอเหรียญมาหยอดเลย
ต้องรอให้ วงจรทำงานก่อนเขาบอกว่าไอ้แผงตรงนี้มันเสียไหม
ตัวนี้เสีย เปิดทำงานทุกอย่างแต่ไม่ร้อนนะครับ อย่างนี้แหละแต่ว่าไม่มีความร้อนนะ เช็คดูแล้วพบว่า IGBT นี่รั่วนะครับ
อาจารย์มีต้องกดแล้วหรอ
IGBT รั่วคือรั่วระหว่างนี้นะครับ รั่วระหว่าง gate กับ collector และ gate กับ emitter นะ รั่วสองขาเลย มันก็เลยไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าระหว่าง collector กับ emitter ถ้ามันช็อตเนี่ยฟิวจะขาดเลยนะครับ เบรกเกอร์จะตัด แต่อันนี้มันรั่ว ตรงขาสัญญาณเข้านะ มันก็เริ่มร้อนแล้ว ก็จะเดือดประมาณนี้นะครับ electrolux เวลาเดือดเดือดอย่างนี้เลยนะครับพุ่งแบบปุ๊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 บนะ ก็โอเคปิดจ็อบ